สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องฟ้าจะมา เดินเงินสูตรปักอีกแล้ว เพราะว่าสูตรปักนี้ลูกค้าหลายท่าน request ต้องการมากๆเลยค่ะ ว่าชอบสูตรปักมาก อยากได้สูตรปักนะคะ วันนี้น้องฟ้าก็จะมา ใช้สูตรปักนะคะ แต่ว่าเป็นห้อง VIP สำหรับขาหนักนะคะ ก็คือห้อง VIP ของสามารถนะคะ จะขั้นต่ำ2 บาทเท่านั้น ทีนี้น้องฟ้าจะมาเล่นตาละ 5 บาทค่ะ เริ่มที่ 5 บาท 10 บาท 20 บาท แล้วก็ 40 บาทค่ะ รวมทุนทั้งหมดนะคะ 3,000 บาทค่ะสำหรับขาหนักนะคะ ก็จะเล่นห้อง VIP ค่ะ การทบเงินเหมือนเดิมค่ะ เสียเราค่อยทบ ไม่เสียเราก็เล่นเท่าเดิมนะคะ ตอนนี้น้องฟ้ามียอดเงินอยู่ค่ะ 3,000 ก็ 1 บาทก็เศษมานะคะ จะมาเริ่มเดี๋ยวดูผล รางวัลกันก่อน ของ VIP นะคะ ก็น้องฟ้าได้เอามาไว้ในชีตแล้วนี่ค่ะ รอบตั้งแต่รอบ 58 นะคะ น้องฟ้าคำนวณนะคะ เข้าเข้าไม่เข้าก็ รอบนี้รอบที่ 3 แล้วก็นี้ก็ทบไปนะคะ ก็ เสีย 2 ไม้ ไม้ 3 แล้วก็ได้คืนแล้ว ทีนี้รอบ 66 นะคะ ก็จะมาคำนวณเลยค่ะ อันนี้นะคะ น้องฟ้าใช้สูตรก็คือเอาหลักหน่วย เลขบนกับหลักหน่วย เลขล่างมาลบกันแค่นั้นเอง ง่ายๆเลย อันนี้นะคะรอบ 63 อ่ะ 5 ลบ 1 เหลือ 4 ก็นับไป 4 ครั้ง นับไปข้างหน้านะคะ ก็คือ 4 5 6 7 รอบ 64 ก็คือ 7 เข้าค่ะ อันน้องฟ้าจะเล่นปัก 10 ล่างนะคะ ปัก 10 ล่าง ปัก 10 ล่างก็คือ 2 ตัวล่างรูดหน้า รูดหน้าก็คือหลัก 10 ใช่ไหมคะ ถ้ารูดหลังก็คือหลักหน่วย เราก็จะเล่นปัก 10 ล่างค่ะ โอเค น้องฟ้าลืมบอกไปปัก 10 ล่างนะคะ ก็ 7 นะคะ เข้าเห็นไหม มารอบนี้ 3 ลบ 2 เหลือ 1 ก็นับไปข้างหน้า 4 ครั้ง 1 2 3 4 รอบ 65 ก็คือ 4 เข้านะคะ ก็เข้าไปทีนี้รอบ 65 7 ลบ 5 นะคะ เหลือ 2 แต่ว่าเลข 66 นะคะ ออก 7 นะคะ ออก 7 เราก็เกือบถึงแต่ไม่ถึงนะคะ ก็แดงไป มารอบตอนนี้เดี๋ยวน้องฟ้าจะแทงรอบ 67 โดย เราจะเอา 7 กับ 9 ลบกันก็คือเหลือ 2 แก้มือเหมือนแก้มือจากรอบที่แล้วเลยนะ ก็คือย้ำอีก 2 3 4 5 ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไหมนะ เรายังมีโอกาสตั้ง4ไม้ใช่ไหมคะ เราเดินเงิน4ไม้ แทงเลยค่ะ VIP นะคะ รอบนี้ 2 ตัวล่างรูดหน้าก็คือปัก10นะคะ ปัก10ล่าง เรามีเลขอะไรบ้าง 2 3 4 5 2 3 4 5 ใส่ราคา ใส่ตัวละ5บาทนะคะ ค่ะก็จะ200ตามตารางแล้วนะคะ วางเดิมพันเลยค่ะ กดยืนยันค่ะ ตอนนี้ สี่ทุ่มยี่สิบห้า นะคะ เลขออก สี่ทุ่มครึ่ง เดี๋ยว สี่ทุ่มครึ่งมาดูผลกันค่ะ ค่ะ ก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะคะ 450 บาท สูตรหวยเดินเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านข้างเลื่อนขยับมานี่ค่ะ ทุนนะคะ รอบแรก 200 กำไรเราจะอยู่ที่ 250 บาทนะคะ ก็คือรอบนี้เราเข้า 250 เรามาดูว่าเราถูกอะไรกัน รีเฟรชครั้งหนึ่ง 5 เข้านะคะ แล้วก็จะมาหน้าแรกก่อน กดผลรางวัล เอามาไว้ตรงนี้นะคะ จะได้คำนวณต่อ ง่ายๆเลย ปักนะคะ มันไม่ได้เข้าทุกช่วงนะคะ มันเข้าเป็นบางช่วงเวลา จะแดงแบบติดต่อกัน 5 ครั้งก็ยังมีนะคะ ถ้ามันไม่เข้า มารอบต่อไปเลยค่ะ 8 ลบ 1 นะคะ ก็คือ 7 อันนี้จะเป็น 7 8 9 0 รอบนี้เล่น 5 บาทเหมือนเดิมนะคะ รูดหน้า 7 8 9 0 ใส่ราคา 5 บาทเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเรายังไม่เสีย โอเค ตอนนี้ สี่ทุ่มสามสิบสาม นะคะ เดี๋ยว สี่ทุ่มสี่สิบห้า เรามาลุ้นกันค่ะ ค่ะ เข้านะคะ ผลรางวัลออกแล้วนะคะ ก็ 0 เข้านะคะ เรามาดูเราแทงอะไร อ๋อ เราแทง 7 8 9 0 0 เข้านะคะ 0 1 0 1 รอบที่2เราก็จะเป็นแบบนี้เข้านะคะ ใส่สีเขียวให้หน่อยนิดนึง โอเค เอาอย่างนี้ก็ได้ สีเขียว เข้า2ไม้ติดเลยนะคะ กำไรเรา 250 เป็น 500 แล้วค่ะ ก็ 3,500 นะคะ รวดเร็วมาก ต่อเลยค่ะ 0 กับ 1 นะคะ หลักหน่วยนะคะ 0 ลบหลักหน่วย ก็ได้ 1 2 3 4 อันนี้ 0 เข้า ก็เข้านะคะ 1 2 3 4 ค่ะ 1 2 3 4 ยี่กี่ VIP นี่ 2ตัวล่างรูดหน้าค่ะ 1 2 3 4 ใส่ราคา 5 บาทเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ายังไม่เสีย มาเดิมพัน โอเคค่ะ ตอนนี้ 4 ทุ่ม 48 แล้วมาลุ้นกันตอน 5 ทุ่มนะคะ นี่นะคะก็ลบ200นะคะ รอบนี้ไม่เข้านะคะ เพราะว่า 7 เข้า เป็นเลขสูงเลย เราแทงอะไรไป เราแทง 1 2 3 4 หรือเปล่า ใช่ค่ะ 7 เข้านะคะ รอบนี้ เสียค่ะ เสียเราก็จะใส่กากบาทตรงนี้ พร้อมมาร์คสีแดงไว้ แล้วก็จะคำนวณนะคะ 6 กับ 6 นะคะ เราได้ 0 นะคะ 1 2 3 แล้วแก้มือเลขต่ำอีกแล้วค่ะ เป็น 10 บาทนะคะ รอบนี้ รูดหน้าเหมือนเดิมค่ะ เราเล่น 0 1 2 3 ใส่ราคานะคะ 10 บาทค่ะ ก็จะเป็น 400 ตามตารางนะคะ วางเดิมพันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ 5 ทุ่มนะคะ เดี๋ยว 5 ทุ่ม 15 เรามาลุ้นกันค่ะ ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ 900 บาท บวกมา 900 นะคะ ดีเฟซ 1 ครั้ง 1 เข้านะคะ 16 นะคะ ไม้ที่2ของเรานะคะ กำไรก็คือ 300 บาท 300 บาทก็คือหักทุนแล้วนะคะ หัก 400 รอบนี้และหัก 200 รอบเมื่อกี้นี้หักแล้วค่ะ กำไรเพียวๆเลยคือ 300 นะคะ เราได้คืนที่ไม้ที่2นะคะ นี่ค่ะ กำไรเรามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆเลย ไปต่ออย่างรวดเร็วเลยค่ะ 5 กับ 1 นะคะ เอ้ย 5 กับ 6 นะคะ ก็คือเหลือ 1 นะคะ เรามาโซนเลขต่ำอีกแล้วนะคะ เลขต่ำอีกแล้ว 1 2 3 4 นะคะ 5 บาทเหมือนเดิมค่ะ ดูหน้า 2 ตัวล่าง 1 2 3 4 ใส่ราคาค่ะ 5 บาทนะคะ เมื่อเราได้แล้วเราจะกลับมาจุดเริ่มต้นเพื่อเล่นแบบเดิมก่อนนะคะ เพื่อเซฟเงินค่ะ ตอนนี้ 5 ทุ่ม 18 นะคะ เดี๋ยว 5 ทุ่มครึ่งมาลุ้นกันค่ะ ยินดีด้วยนะคะ บวกมา 450 บาท ดึกๆอย่างนี้ปักเข้าดีมากเลยนะคะ หากเพื่อนๆอยากมาเจอน้องฟ้านะคะ น้องฟ้าวางปักบ่อยอยู่นะคะในกลุ่ม หากอยากเข้ากลุ่มของน้องฟ้านะคะ แอดไลน์มาที่ @smwin นะคะ น้องฟ้าจะใช้ชื่อว่าแอดมินมิยาบินะคะ ชื่อน่ารักน่ารักมิยาบิ แต่ว่าไม่ตั้งว่าแอดมินฟ้านะ ฟ้าคนชื่อเยอะแล้ว ก็เลยเอามิยาบิดีกว่า น่ารักดี บวกมานะคะ 450 บาท กำไรของเราก็คือ 200 ก็ตอนนี้ก็จะเข้านะคะ รอบที่ 4 ของเรา ต่อไปรอบที่ 5 ตาที่ 5 ก็เล่น 5 บาทเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะมาคำนวณสูตรก่อนนะ สูตรปักไม่ตายตัวนะคะ มันแล้วแต่ เพราะว่า แล้วแต่เลขมันจะไปเข้าแบบไหน มันมีสูตรอื่นตั้งเยอะค่ะ แต่ VIP มันมาทรงแบบนี้นะคะ เลข 3 เข้านะคะ ต่อไป 0 7 ก็คือได้ 7 นะคะ มาเริ่มมาแนวเลขสูงแล้ว 7890 ค่ะ 5 บาทเหมือนเดิม ตอนนี้กำไรเรามา 1,050 บาทแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆอยากหยุดก็หยุดได้เลยนะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะเล่นตานี้ให้อีกก่อน ว่ามันจะแตกอีกหรือเปล่า ว่ามันเข้ารัวๆเลย 5 บาทค่ะ โอเค ตอนนี้ 5 ทุ่ม 33 นะคะ เดี๋ยว 5 ทุ่ม 45 มาลุ้นกันค่ะ โอเคค่ะ รอบนี้นะคะ เสียนะคะ 5 เข้านะคะ 5 4 ตานี้เราจะทบค่ะ เลขเราสูงไปนะคะ มันอยู่ตรงกลางพอดี 5 กับ 4 นะคะ 5 ลบ 4 ตานี้มาต่ำค่ะ ตอนนี้เรา10 บาทนะคะ ลืมใส่กากบาทก่อนเนาะ ตรงนี้โอเค 1 2 3 4 ตอนนี้10 บาทเลย จะเป็น400นะคะ โอเค ตอนนี้ 5 ทุ่ม 48 เดี๋ยวเที่ยงคืนมาลุ้นกันค่ะ โอเคค่ะ บวกมานะคะ 900ค่ะ รอบนี้เข้านะคะ เราไม่แตกเกิน2ไม้เลย 3 3 เบิ้ลเลยค่ะ โอ้โห บน 1 1 ล่าง 3 3 ค่ะ เบิ้ลมา ตอนนี้กำไรแล้วนะคะ เราทุน 3,000 นะคะ กำไรเรา 1,350 บาทแล้ว น้องฟ้าก็จะหยุดเท่านี้ก่อนนะคะ พอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป โดยที่นะคะ สูตรนี้ ถ้าสูตรเข้าดีแบบนี้นะคะ เราจะใช้งบประมาณไม่ถึง 3,000 เลย เราใช้แค่นี้ สุดๆ แตก3ไม้ก็ไม่ถึงนะคะ ถ้าทบใจกล้าอีกก็ทบไปไม้ที่4ค่ะ ก็จะครบ 3,000 นะคะ กำไรก็จะตามนี้เลย ตอนนี้เราพอใจแล้วนะคะ กำไรเราได้มาตั้ง 1,350 บาทนะคะ สูตรปักนะคะยังมีอีกมากมายนะคะ น้องฟ้าจะวางในกลุ่มบ่อยนะคะ สูตรปักเพราะว่าน้องฟ้าก็ชอบเล่นปักนะคะ ลูกค้าก็ request มาเยอะนะคะว่าแอดมินมิยาบีขอปักหน่อยค่ะอะไรอย่างนี้ ตอนนี้น้องฟ้าเอาสูตรมาให้ใหม่นะคะ ของ VIP แล้วก็สูตรการเดินเงินนะคะ แค่2ไม้เราก็ได้ตังค์แล้วนะคะ ก็สำหรับใครชอบอีกนะคะ อยากได้สูตรปักอีก ปัก10บนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อยากเล่นบนบ้าง ไม่อยากเล่นล่างแล้วอย่างเงี้ย สามารถคอมเมนต์หรือทักไลน์ @SMWIN มาบอกน้องฟ้าได้นะคะ อย่าลืมนะคะ น้องฟ้าชื่อแอดมินมิยาบินะคะ อยู่ในไลน์ ตอนนี้น้องฟ้าก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ